อันนี้เพื่อนคะที่ว่าอยากโชว์เนาะก็หลายวันแล้วแหละ น่าจะเป็นอาทิตย์นะคะ ดอกไม้บ้าน ของคุณลุงจนาดนะคะ จากเพ็ญสาวไทยนะคะ ไม่รู้ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปค้นให้ได้นะคะ ดอกชื่อของมันนะคะ อันนี้ ก็อยากให้เพื่อนๆชมนะคะ อ่า เดี๋ยวไปอีกดอกหนึ่งนะคะ อีกต้นหนึ่งก็จะไปซื้ออีกเพิ่มอีกสักสองกระถางนะคะ เราเห็นสีแดง สวยมาก อันนี้ก็สีออก ชมขาวขาวอมชมพูค่ะ กับสีแดงนะคะ มีแดงสดนะคะ แล้วก็แดงอะไรนะเนี่ย สวยค่ะ เดี๋ยวพี่เพนก็อาจจะใส่ชื่อมันลงไปใน เพื่อให้เพื่อนๆเห็นนะคะ อย่างน้อยว่าชื่ออะไร อ๋อ แพงพวยนะคะ แพงพวย อ๋อ จำได้แล้วค่ะ แพงพวยค่ะ อันนี้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ สวนเล็กๆของเรานะคะ ยังไม่กวาดนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะรก อันนี้ต้นแสงจันทร์นะคะ ต้นแสงจันทร์
Come to the hand, yeah.
โอเค
Very nice.
อันนี้ดอกอีกอันนะคะ
See, so nice.
อ่า yeah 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 yes โอเค โอเค
So nice color.
good
Look, look, color.
Oh yeah yes this see อันนี้ดอกไม้นะคะของสาว yeah very nice <laughs> ดอกไม้ ดอกไม้ เออเขาโชว์อีกอันนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวชมก่อนนะ เดี๋ยวพี่เพนจะค้นว่ามันชื่ออะไรนะคะ สักครู่ใหญ่ๆ เดี๋ยวทำคลิปก็ จะมีชื่อบอกนะคะ ดอกอันนี้มันมันมันออกวันต่อวันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมันก็เหี่ยวลงนะคะอันนี้ เดี๋ยวมันก็จะเหี่ยวแล้วก็ เหี่ยวเร็วมาก แล้วก็มีดอกมาเยอะนะคะ ข้างล่างก็มีเพื่อนๆ อันนี้ดอกต้อยติ่งนะคะ ตอนเช้ามันจะบานสวยมากค่ะ สีม่วงกับสีขาวนะคะ ตรงนี้จะรกรกนิดหนึ่งนะคะ ขนาดทำแล้วนะเนี่ย ต้อยติ่งสีม่วงนะคะ ช่วงเช้านะคะ มันจะออกดอกค่ะ สวยมากค่ะ ต้นแสงจันทร์ อันนี้ก็เป็นพืช ที่ว่าเป็นไม้ประดับ เดี๋ยวจะหาคนที่เจอเดี๋ยวจะบอกนะคะสวยค่ะกลางออก อันนี้น่าจะเพลงพวยเหมือนกันนะคะแต่จะเป็นพันธุ์ที่ยืนต้นอันนั้นจะเป็นแบบ เลื้อยๆสักนิดหนึ่งนะคะปลูกกับกระถางอันนี้ก็จะยืนต้นมานิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวดอก ดอกไหนสวยสดสด อ่าคมชัด ดูดิ มันมีอีกเดี๋ยวจะโชว์อีกดอกหนึ่งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้จะเป็นดอก สีเหลืองดีกว่านะคะดอกนี้ยังไม่ได้โชว์นะเพื่อนๆคราวนี้จะโชว์นะคะ อันนี้ออกแล้วค่ะ สีชัดแจ๋วนะคะ ดอกยี่โถออกเยอะมากค่ะช่วงนี้นะคะ ดอกออกเยอะมาก สิกำลังสวยด้วย ช่อนี้สวย ช่วงนี้หยุดฝนตอนนั้นฝนเยอะค่ะก็เลยใส่ปุ๋ยมันก็เลยออกเยอะค่ะสวยมากเนี่ย นี่ก็ของบ้านคุณลุงนะคะ อืมช่อนี้สวยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยว โอ้ยมีแต่งามๆ มีแต่งามๆค่ะ กำลังงามดูสิ ดอกไม้กำลังออกดอกตั้งหลายชนิดนะคะ สวยค่ะ เดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่งเนาะ เดี๋ยวมุมนี้นะคะเพื่อนๆ หน้าที่ นี่ อันนี้ไกลนิดหนึ่งค่ะ เข้ามาจนไกล ทุกมุมนะคะเพื่อนสวยมาก ทุกมุม ทุกมุม อ้าว มืดแล้ว อันนี้คือมุมที่ชอบที่สุดนะคะ มุมแอบดูคนอื่นนะคะ พี่เพ็ญชอบมาแอบอยู่ตรงนี้นะคะบ้านเจ้าของนะก็แอบดูคนอื่นนะคะ อยากสอดรู้สอดเห็นต้องมาตรงมุมนี้เลยค่ะ โอเค นี่แหละมุมสอดรู้สอดเห็นค่ะ